สวัสดีค่ะพบกับน้องเพลินพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไร่สิงห์ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนเลยนะคะ แล้วตอนกลางคืนก็จะมี เปิดไฟด้วยค่ะ เราเอาจักรยานมาเองค่ะ เดี๋ยวเราปั่นไปดูสัตว์กันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หอ zipline ครับ โอ้โห โอ้วิวสวยจังเลย จริงๆแล้วถ้าจะไปสวนสัตว์ก็นั่งรถของทางไร่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถ เอาจักรยานมาปั่นเองได้ เข้าไปชมสวนสัตว์ได้หรือถ้าไม่มีจักรยานก็ ไปเช่าจักรยานที่จุดเช่าจักรยานแล้วค่อยปั่นมา ชมสวนสัตว์ได้นะครับ ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นโซนคาวบอยครับ แต่วันนี้ไม่มีคนโอ้นี่ไงยีราฟ เรียกสิ แต่มันเย็นแล้วมันอยากกลับบ้านละ มาลายีราฟ ดูวิ่งเร็วมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห อาหารยีราฟปกติมันเป็นอะไรอะรู้ไหม
น่าจะแครอท
เหรอของกระต่ายนี่เหรอ
แต่ก่อนมันยังกินเลย
อ๋อ วันนี้ดูท่าจะไม่ได้ให้อาหารสัตว์แล้วนะครับ ได้ดูอย่างเดียวเพราะมันน่าจะอิ่มแล้ว
อ้าวแล้วทำไมเราไม่โยนเลยอะ
ก็มันอิ่มแล้วโยนไปมันก็ไม่เอา
ยำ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 
อ๋อกินแทนมันเลยเหรอ ม้าอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็มีวัวด้วยนะครับ ไม่ได้ให้อาหารยีราฟนะครับ เราเลยมาให้อาหารเด็กแทน เด็กกินอยู่เนี่ย มีห่านด้วยนะครับ ร้องกันใหญ่เลย อ้าวเงียบเลยเงียบเลยเจอห่านปลอมเข้าไป <laughs>
เดี๋ยวเราเข้าไปชมงานกันค่ะ งานแสงสีนะคะ น่าจะสวยน่าดูเลย เข้าไปในป่า
นี่ป่ามายาครับ
อยากปั่นจักรยาน
เข้าได้เหรอลูก ระวังเหยียบนะ <laughs> ตรงกลางไหมลูกเพลิน
โอเคจะมาถ่ายหนูก็ได้นะ
ใช่อยู่เนี่ย
ว้าวนี่อาณาจักรเอลซ่าปะเนี่ย
อันนี้เป็น Star Meadow ทุ่งดวงดาวกว่าล้านดวงสว่างไสวใหญ่ที่สุดในเอเชีย
Oh my god.
ว้าวล้านดวงจริงๆเนี่ย ว้าวดาวเป็นล้านดวงเลยเพลิน
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
เพลินดูมีดาวเสาร์ด้วยเพลิน อึเหรอนะ สวยไหมพี่พิมพ์ สวยไหมครับ
Amazing!
มิลกี้เวย์ผจญภัยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นในอุโมงค์มิติเรืองแสง สวยไหมคะ
สวยค่ะ
อ่ะ นู่นปลากระเบนมาไกลๆนู้นน่ะ โอ้ย
ปลากระเบนกับตัวอะไรอ่ะ
ปลาวาฬหรือเปล่าลูก เขาฉายแสงขึ้นมาใส่ตะข่ายไง
ไม่ใช่ มันคืออะไร มันเป็นน้ำหรืออะไร
มันเป็นตะข่าย
คือฉลาม
ตะข่ายสีดำ ว้าว
ป้านี่พันวาดรูปเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห วาดทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ ทำไมสวยขนาดนี้ Forest Like
เอามือมาเร็ว
ป่าลึกลับอันเต็มไปด้วยความพิศวง